สวัสดีนักเรียนสายชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายวิชาสุขศึกษา เรื่องที่เราจะเรียนสำหรับวันนี้ก็คือ อันตรายภายในบ้าน เรื่องแรกที่เราจะเรียนเลยนะครับก็คือ อันตรายจากไฟ ส่วนเรื่องที่สองอันตรายจากไฟฟ้าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยครับ อันตรายภายในบ้านนะครับ สิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายภายในบ้านก็คือ การใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน เราต้องใช้สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆหลายชนิด สิ่งของเครื่องใช้เหล่านั้นนอกจากจะช่วยให้เราใช้ชีวิตในบ้านอย่างสะดวกสบายแล้ว บางครั้งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อคนในบ้านได้ หากเราใช้ไม่ถูกวิธีนะครับ สิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายภายในบ้านมีดังนี้ หนึ่ง อันตรายจากไฟ ไฟก่อให้เกิดอันตรายและความเสียหายอย่างร้ายแรง เช่น ถ้าเกิดไฟไหม้อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ทำให้ทรัพย์สินและบ้านเรือนเสียหายได้นะครับ การป้องกันอันตรายจากไฟมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ถ้าจุดไม้ขีดไฟใช้แล้ว จะต้องดับให้สนิทก่อน ทิ้งก้านไม้ขีด และต้องเก็บกล่องไม้ขีดไฟไว้ให้ห่างจากเตาไฟ อ่า อย่างเช่น บ้านเรือนตอนนี้นะครับ อาจจะใช้ไม้ขีดไฟ อย่างที่สองอาจจะใช้ไฟแช็ก อย่างที่สามอาจจะใช้ปืนยิงแก๊สนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจุดแล้วก็ควรเก็บไว้ให้ที่ปลอดภัยนะครับ ข้อที่สอง ห้ามจุดเทียนไขหรือตะเกียงทิ้งไว้เมื่อไม่มีคนอยู่ในบ้าน หรือเมื่อเข้านอนต้องดับให้เรียบร้อย และข้อที่สามครับ หลังใช้เตาแก๊สต้องปิดเตาและหัวแก๊สให้สนิท ถ้าใช้เตาถ่านต้องดับไฟในเตาให้สนิทเพื่อป้องกันไฟไหม้นะครับ คราวนี้เรามาดูข้อที่สี่ต่อเลยครับ ไม่จุดไฟหรือก่อกองไฟเล่น และไม่เผาขยะภายในบริเวณบ้าน ข้อที่ห้า เก็บสิ่งของที่ติดไฟง่าย เช่น กระดาษ หรือผ้าให้ห่างจากเตาไฟ หรือบริเวณที่จุดไฟนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อที่สองต่อเลยครับ อันตรายจากไฟฟ้า ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ แต่ก็อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ หากมีความประมาทหรือใช้ไม่ถูกต้อง การป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ ข้อที่หนึ่งเลยครับ ปิดสวิตช์ไฟฟ้าและถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน ข้อที่สอง ห้ามทดลองต่อไฟฟ้าเล่น หรือซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยตนเองนะครับ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้อย่างสูงเลยนะครับ ข้อที่สาม เมื่อพบเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือสายไฟฟ้าชำรุดเสียหายต้องแจ้งผู้ใหญ่ในบ้านทราบ เพื่อทำการซ่อมแซม ห้ามทดลองซ่อมแซมด้วยตนเองนะครับอ่าอันนี้จะเกิดอันตรายกับตัวเองได้สูงมากเลยนะครับ ข้อที่สี่ ถ้าร่างกายหรือมือเปียกน้ำหรือเปียกชื้น ห้ามหยิบจับ หรือแตะต้องสวิตช์ไฟ ปลั๊กไฟ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กำลังเปิดใช้งานอยู่ เพราะจะทำให้ถูกไฟฟ้าดูดได้นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นค่อนข้างที่แบบอันตรายค่อนข้างสูงเลยนะครับ ส่วนใบงานในสัปดาห์นี้นะครับ ครูโต้งนะครับ ให้นักเรียนเติมเครื่องหมายลงในช่องว่างหน้าข้อความให้ถูกต้อง โดยอย่างเช่น ถ้าเกิดข้อที่หนึ่ง การปฏิบัติตนในข้อใดทำให้เกิดอันตรายภายในบ้าน ข้อที่สอง ข้อใดเป็นผลของการวางสิ่งของไว้ตามขั้นบันได และทำให้เกิดของเราเนี่ยอันตรายหรือแบบว่าไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดให้นักเรียนเนี่ยก็แคปหน้าจอแล้วก็ใส่เครื่องหมายทับหรือเครื่องหมายสแลชแล้วก็ส่งมาให้ครูโต้งได้นะครับ ส่วนสัปดาห์นี้เรียนแล้วก็อย่าลืมติดตามครูโต้งด้วยนะครับ ส่วนใครติดตามแล้วครูโต้งก็ขอบคุณครับ แล้วเราไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ